สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan ครับ เออร์ลิง ฮาแลนด์มีหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่ดีกว่าลีโอเนล เมสซี่ ฮาแลนด์ปรับตัวและโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่เขาย้ายมาจากบรูเซียดอร์ทมุนด์เพื่อมาค้าแข้งที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ในเกมที่พบกับโคเปนเฮเกนเขาทำได้ สอง ประตูทำให้เขาทำไปแล้ว สิบแปด ประตูจากการลงเล่น สิบสอง เกม แข้งชาวนอร์เวย์ร่างยักษ์รายนี้ทำ สอง ประตูในครึ่งแรกในเกมแชมเปี้ยนลีกที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะโคเปนเฮเกนได้ นั่นทำให้เขาทำผลงานได้ สิบแปด ประตูที่แทบจะไม่น่าเชื่อ หลังจากเขาเพิ่งย้ายทีมมาและลงเล่นเพียง สิบสอง นัดให้กับสโมสรใหม่ของเขา เขากำลังทำลายทุกสถิติทุกประเภทที่มีอยู่บนโลกนี้ และไม่มีท่าทีที่ใครจะหยุดเขาได้ ในนัดที่พบกับโคเปนเฮเกน เออร์ลิง ฮาแลนด์ได้ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงหลังจากจบครึ่งแรก โดยกัวดิโอลาหยุดความหวังของเขาในการทำแฮตทริก สอง นัดต่อหน้าแฟนบอลของเขาที่เอติฮัดสเตเดียม แต่ฮาแลนด์จะมีโอกาสทำลายสถิติของเมสซี่ภายใต้การคุมทีมของกัวดิโอลาเมื่อซิตี้เปิดบ้านต้อนรับเซาท์แฮมป์ตันสู่เอติฮัดในวันเสาร์นี้ เลสคอตอดีตกองหลังของซิตี้พูดถึงการรายงานข่าวของ บี ที Sport ในเกมค่ำคืนนี้ เขาเชื่อว่าฮาแลนด์เป็นตัวแทนของนักเตะที่แตกต่างไปจากกัวดิโอลาเคยร่วมงานด้วยอย่างสิ้นเชิง เลสคอตกล่าวว่ามีการเปรียบเทียบระหว่างเมสซี่กับเออร์ลิงฮาแลนด์และเห็นได้ชัดว่าเขาสองคนมีสไตล์ที่แตกต่างกันมาก แต่ฉันไม่คิดว่าเป๊ปจะเคยร่วมงานกับใครก็ตามที่มีสัญชาตญาณเหมือนกับฮาแลนด์มาก่อน สถิติดังกล่าวหนุนหลังทฤษฎีนี้ โดยฮาแลนด์ลงเล่นเพียง สี่สิบห้า นาทีของเขาในสนามกับโคเปนเฮเกน โดยยิงไป สี่ ครั้งจากการลงเล่นทั้งหมดและสามารถทำได้ สอง ประตู ประสิทธิภาพแบบนั้นแทบจะไม่เคยเห็นมาก่อน แมนเชสเตอร์ซิตี้พยายามเซ็นสัญญากับดีแคน ไรซ์กัปตันทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์หน้า คาดว่าทีมชั้นนำจำนวนหนึ่งจะเคลื่อนไหวเพื่อคว้าตัวมิดฟิลด์รายนี้ ซึ่งมีข่าวเชื่อมโยงกับคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอย่างเชลซีและแมนยูไนเต็ดรวมถึงทีมอื่นๆ เป๊ป กัวดิโอลาเพิ่มผู้เล่นตำแหน่งกองกลางของเขาด้วยการคว้าตัวผู้เล่นอย่างคาลวิน ฟิลิปมาร่วมทีมเมื่อฤดูร้อนที่แล้ว และตอนนี้มีรายงานว่าเขาอาจลองคว้าตัวเพื่อนร่วมทีมชาวอังกฤษของเขาอย่างดีแคน ไรซ์มาเข้าร่วมทีมเช่นกัน นายติมินรายงานว่าแม้ว่าเชลซีจะเป็นทีมเต็งที่มีโอกาสคว้าตัวดีแคน ไรซ์มากที่สุดในช่วงซัมเมอร์ แต่ซิตี้ก็มีโอกาสคว้าตัวกัปตันทีมเวสต์แฮมได้เช่นกัน โดยมีรายงานอ้างว่าเวสต์แฮมตั้งราคาในการปล่อยตัวผู้เล่นไว้มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ ดีแคน ไรซ์คาดว่าจะออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์หน้าเพื่อไปค้าแข่งกับเชลซีต่อไป โดยที่เชลซีถูกมองว่าเป็นผู้นำในการเซ็นสัญญากับเขา อย่างไรก็ตาม สโมสรลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ และแมนยูไนเต็ดต่างเคยพูดคุยกับเวสต์แฮมเกี่ยวกับไรซ์มาแล้ว และเขาสามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเองหากพวกเขารู้สึกว่ามีข้อตกลงที่ต้องทำ สัญญาปัจจุบันของดีแคน ไรซ์ที่ลอนดอนสเตเดียมเหลือเวลาอีกไม่ถึง สอง ปี แม้ว่าเวสต์แฮมจะมีทางเลือกในการขยายสัญญาผู้เล่นออกไปอีกหนึ่งปี และยังคงหวังว่าอนาคตของดีแคน ไรซ์จะยังคงอยู่ที่ลอนดอนสเตเดียมต่อไป ผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ รบกวนกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และกดไลค์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนื้อหาที่ทางเราจะทำขึ้นไม่อนุญาตให้นำไปดัดแปลงหรือแก้ไขแต่อย่างใด